สวัสดีค่ะ ตอนนี้แม่อยู่ที่ JJ Mall นะคะ มีภารกิจของร้านชิกะคาเฟ่ก็คือจะมาซื้อเอี้ยมนี่กันเปื้อนกันเปื้อนเดิมมาสั่งทางออนไลน์ แล้วมันเป็นผ้าแบบลื่นๆแล้วสกรีนแล้วมันหลุดหลุดหมดเลยแล้วแบบ
มันจะแข็งแข็งหนาๆไหม
ใช่ใส่แล้วก็ทรมานแล้วมันร้อนมากร้อนพุงเหงื่อแตกไปหมด เราก็เลยอยากได้ที่มันเป็นผ้านะคะ แบบนี้นะคะ เป็นผ้าแบบนี้ค่ะ ผ้าแบบนี้ใช่ไหม
มันหนาไปเปล่า
มันมีแต่แบบนี้นะ เนี่ยแต่เราว่าเอาสีน้ำตาลแบบนี้
สีน้ำตาลใช่เหมือนเดิม
ใช่ มันต้องหนาๆนะ ถ้าเธอบางๆเลยมันจะแบบดูไม่ดี
เหรอ จะดูไม่ดีเหรอ
แล้วก็เราเอาโลโก้ให้เขาดูแล้ว ก็คือเขาบอกว่า อยากได้สีแบบนี้ค่ะสีน้ำตาลแบบนี้
สีน้ำตาลแบบเนี้ย
มีใช่ไหม
มีเนื้อผ้ากี่แบบครับ
มัน แบบนี้แบบเดียวอ๋อ
แบบเดียวแล้วราคาเท่าไหร่ครับ
105อันนี้106 100 105เอ๊ะ160ค่าปักอีกตัวละ50ค่าแบก300ใช่ไหมเมื่อกี้ที่เจ๊บอก
อืม ไม่มีเวลาเอาเลย
เอาเลย
อืมห้าชุด
แล้วมันปักออกมาเหมือนโลโก้ของพี่ได้เลยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เนี้ยเราเอาไฟล์ให้ใช่ไหมอ๋อโอเคงั้นเอาสีน้ำตาลเอากี่ตัวดี
ห้าตัว
5 ตัว
เอ้ยหรือสี่พอ
5 ตัวเหอะเผื่อในอนาคตไหนไหนทำก็ทำไปทีเดียวเนาะ
อ่า อืม จริงงานปักพวกนี้คือเราเคยทำแต่บริษัทของป้าปาบริษัทแพ็กเกจนะ
ทำเสื้อ
ทำเสื้อทำอะไรแจกเนี่ยก็คือ
ปักอะไรเงี้ย
JJ Mall จะมีหลายๆร้านนะแล้วก็เขาจะส่งไฟล์โลโก้ให้เขาแล้วเขาจะไปปักเนี่ยใช้เครื่องปัก
เขาเป็นปักเดี๋ยวนี้เขาเป็นปักคอมพิวเตอร์นะเขาเรียกอะไรปักดิจิตอล
อืม ก็ใช้เครื่องแบบนี้ปักแล้วก็เร็วแล้วก็ ออกมาสวยเลยแล้วก็เมื่อก่อนเราเคยทำเสื้อแบบพวกนี้เขาเรียกอะไรเสื้อโปโลอะแจกพนักงานบริษัท
ใช่ ใช
แล้วก็เสื้อแจ็คเก็ตก็มีทีเนี้ยน่าสนใจให้คุณแม่ให้พนักงานใส่ไหม
่ อ๋อแล้วก็เขียนว่าชิกะ
พนักงานซึ่งมีอีไก่กับ
ซึ่งเป็นเสื้ออย่างเงี้ยใช่ป่ะเสื้อ
ไม่แต่มันไม่ต้องปักหรอกเพราะว่ามันมีเอี้ยมอยู่แล้วไง
อ๋อเอาถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องปัก
หรือปักด้านหลัง แต่จริงๆอยากได้สีเหมือนกันก็เท่ดีนะ สีดำ
บังคับให้ทุกคนใส่เสื้อนี้หมดเงี้ยหรอซื้อแจกเงี้ยไม่เป็นไรหรอกก็ให้อีบางวันอยากใส่เสื้อสีสวยๆก็ตามใจเขาเถอะ
ไม่ไม่ต้องสอนนะ แล้วทำไมแม่เลือกร้านนี้คะ
เอาเดินมาเจอไม่จริงๆเดินมามีเจอหลายร้านแล้วแล้วก็ถามมาเรื่อยๆแล้วก็ร้านนี้ราคาดีแล้วเขาบอกว่าเร็วมาลุมมาตุ้ม
ชื่อร้านปักเหรอ เอาไม่ใช่ชื่อร้านอะไรมารุมมาตุ้ม
มาลุมมาตุ้ม คือเร็ว1 วันร้านนั้นบอก5 วัน
อยู่ชั้นหนึ่งนะ JJ Mall
ใช่
เราจะเอาเอี๊ยมน้ำตาลเข้มแล้วก็ปัก
เราจะเอาแบบไหน
อันนี้ค่ะ
สีอ่อนนะ
นะคะ ค่ะ
โอเคครับ
ภารกิจ1จบไปก็ได้แล้ว แล้วก็อันนี้จะมาดูร้านแฮร์รอดนิดนึงเขาบอกว่ามีคราวที่แล้วที่เรามาซื้อร้านเนี้ยมันจะมีแบบขายพวกผ้ากันเปื้อนอะไรเยอะแยะ
นี่ไงมันเป็นแบบชุดโรงแรมอย่างนี้เลยนะคุณแม่
ใช่แต่เธอจะให้พนักงานเธอใส่แบบนี้ทำไม มาดูเป็นการเป็นการเกินอ่ะ
โอ้ยเนี่ยตาชอบมากเลย
ไม่ตอนนั้นที่เราซื้อไปถ่ายคลิปกันเนี่ยมันมีเป็นชุดเห็นไหมมีเป็นผ้าเอี่ยมยีนน่ารัก
พวกผ้าโพกหัวอะไรอย่างเงี้ย มีแบบว่าเดินเส้นด้วยเดินได้
น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ไปภารกิจต่อไปก่อนคุณแม่ไป
กินข้าวก่อนนะไม่ไหวแล้วเชสเตอร์อยู่ที่ไหนข้างล่างเหรอ
ข้างล่างไม่รู้ลงไหน
ลงตรงนี้มา คือไม่รู้จะกินอะไรดีหรือว่าจะกินยำแซ่บมันมีไม่กี่ร้านอะยำแซ่บ KFC เชสเตอร์เอาอะไรอะ
อ่าเชสเตอร์กันเชสเตอร์
นี่ถ้าเกิด ถ้าเราจะซื้อพวกเครื่องดื่มกินเนี่ยนะ
ไม่ได้สิผิดจรรยาบรรณนะ
ไม่ได้เลยนะเพราะว่าแบบเดี๋ยวชิกะเขาว่าเอา
คือตั้งแต่เช้าอ่ะจะออกมาที่เนี่ย
ตั้งแต่เช้าละ
จนถึงตอนนี้บ่าย 3เพิ่งได้ออก
ยังเพิ่งได้ออกเพราะว่า
เพราะว่าอะไรคะ
ลูกค้าเขารัวๆแบบว่าแล้วเข้ามาแบบไม่หยุดหย่อนอะ
ยังไม่กินข้าวเช้าเลย
หิวมาก อ่ะ ไหนอะเชสเตอร์
อ๋อแล้วก็
โอ้ยจะเป็นลม
พอลูกค้าแน่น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 พอบ่าย 2เหมือนทุกอย่างเงียบสงบนะ
ใช่ใช่แต่เมื่อกี้
มีหน้าร้านอาหารเขาถึงชอบแบบเบรกบ่าย 2อะไรเงี้ยเออ
ปิดบ่ายสองเขาจะมากินช่วงกลางวันกันแล้วก็อย่างร้านเราอ่ะมันจะคนมากินกาแฟเยอะช่วงหลังกินข้าวอ่ะ
อืม
เหมือนเขาไปทานข้าวกันมาแล้วก็มากินกาแฟกินอะไรกันหลังกินข้าวไง ก็จะแบบ busy มากแบบคนมาสั่งกันแบบ เป็นหลายๆเยอะๆแก้วแบบมากันเป็นหมู่คณะไงเหมือนแบบมาจากออฟฟิศเดินไปกินข้าวกันแล้วก็เดินกลับออฟฟิศก็มาแวะซื้อกาแฟอะไรอย่างเงี้ยภารกิจต่อไปก็คือจะไปทำการซื้อของเพราะว่าซื้อไปดูเบาะนั่งเพราะอะไรรู้ไหมคะป๊าป๊าเอาใจมากเลยเอาใจลูกค้าว่าถ้าลูกค้าแน่นไม่มีที่นั่งหรืออยากนั่งนานหรือว่าลูกค้าเนี่ยดูแล้วนั่งติดกันเกินไปก็เดี๋ยวจะไม่สบายตัวรู้สึกแบบไม่สบายใจป๊าจะทำการขยายพื้นที่ให้เลยนี่ไงยึดนโยบายเดียวกับสตาร์บัคถ้ามีคนมานั่งนานๆเราไม่ไล่นะเราไม่ไล่มีคนถามว่าแคมุนคะ
เดี๋ยวยึดนโยบายสาบาเพิ่งประกาศปลดพนักงาน500 คนทั่วประเทศไอ้ทั่วโลก
เพราะว่าเจ๊งอะไรเงี้ยหรอ
อืม
ไม่ก็คือเรามีพื้นที่อยู่เราก็จะขยายให้ไงอะไรเงี้ยเผื่อน้องๆก็แบบมานั่งอ่านหนังสือได้ไหมอะไรก็มาได้ค่ะ
แต่มีคนถามว่าให้ขยายสาขาไปต่างจังหวัดยังนะ
ไปอุบลยัง
ยังใจเย็นใจเย็น
<laughs> ขยาย
อันนี้ขยายพื้นที่
มันก็จะมีห้องว่างอยู่ไงทางชั้น2ใช่ไหมก็มีตรงกลางกับด้านขวาไปแล้ว
คนที่ติดตามคลิปเราก็คือเป็น
ด้านซ้าย
ที่ที่เคยถ่ายอะไรอะ
ที่มันมีกลองอ่ะ
มีกลองวาง
อะไรอย่างเงี้ยแล้ว
จุได้น่าจะถึง100 คนไหม พูดเล่นพูดเล่น
ยืนเรียงแถวแบบเบียดกันแน่นอย่างเงี้ยได้
เออแบบนั้นได้น่าจะแบบ
ตลกแล้ว
ตอบว่าได้ถึง10 โต๊ะนะ
โอ้โหขนาดนั้นเลย
ได้10 โต๊ะได้ โต๊ะเล็กๆไงได้ก็โต๊ะแบบเนี้ย60 60แบบเนี้ยขนาดเนี้ยได้10 โต๊ะ
ก็คือจะขยายพื้นที่มากขึ้นแล้วก็ปรับจากการสังเกตดูพฤติกรรมของลูกค้าจะชอบนั่งเบาะจะชอบนั่งที่มันเป็นแบบโซฟาเบาะอ่ะ
อืม พวกโซฟาบอก
ก็เลยแบบว่าเดี๋ยวเราจะทำให้ช่างทำตีเบาะเยอะๆแล้วก็งี้อะไรอย่างงี้ไง
โอ้บอกเนี่ยยาวเท่าไหร่นะประมาณ10 กว่าเมตร เอ้าเห่าทำไม
ก็ทั่ว
เบาะนั่งเรายาว 10 กว่าเมตรคุณแม่
หิวข้าว แล้วเขาจะทำได้มันต้องต่ออยู่แล้วมั้ง
ต่ออยู่แล้วต่ออยู่แล้วแต่ว่าจะบอกว่ามันยาวมากนั่งได้แบบเพียงพอเลยวันธรรมดาเนี่ยอาจจะไม่ต้องไปใช้ถึงพื้นที่ที่ขยายเพิ่มหรอกมันก็ได้เพียงพอ
แต่แบบเสาร์อาทิตย์
แต่ว่าเผื่อเสาร์อาทิตย์ไม่พอเลยมันแน่นมาก
ไม่พอมันแน่นแล้วลูกค้าก็นั่งเบียดเสร็จเยอะๆแบบโต๊ะใต้ต้นไม้อ่ะเพราะนั่งเบียดกันแบบคนละบ้านนะมาไม่ได้มาด้วยกันแต่ก็นั่งติดๆอย่างเงี้ย <laughs> เหมือนยิ่งกว่าศูนย์อาหารอีกขอโทษด้วย
ใช่หรือแม้แต่วันธรรมดาเองก็ตามเนี่ยบางวันจะมีแบบว่ากลุ่มเป็นกลุ่มมาเนี่ย10 กว่าคนอย่างเงี้ยก็น่าจะเปิดโซนใหม่ให้เขาเพราะว่าโซนเก่ามันแออัด
มันจะได้ private แล้วเขาจะได้เสียงดังกันได้เขาจะได้สะดวก่ใจอะไรอย่างนี้อย่างวันก่อนก็มีคนนึงมาแล้วก็แบบมา
ใช
happy birthday กันอะไรอย่างนี้มันก็จะแบบจะได้เป็นโซน
อืม
private แล้วก็เนี่ยอย่างที่บอก
จะสั่งเค้กวันเกิดหรือเป่าเทียนหรืออะไรได้หมดเลยสั่งเค้กปอนเราก็ได้นะเอาเค้กมาก็ได้
เอามาเองได้ไหม เราก็ไม่ว่านะจริงๆแล้วมันไม่โหดขนาดนั้นใช่
เราไม่ได้โหดขนาดนั้นเราใจดีจะตาย เอาหนมเอาข้าวขนสปาเกตตี้มากินในร้านเราเราก็ไม่ว่า
เฮ้ย เกินไปบ้าง
เอา
ได้แล้ว
เอามาแล้วแม่ไปเอาเลย
ตีดได้แล้ว ขอบคุณค่ะ ปลาแย่แล้วเขาใช้เบคอนเหมือนเราเป๊ะเลยอ่ะ
นี่ขอให้ฮะ จริงเหรอขอให้ดูเสื้อป้าหน่อยได้ไหมแม่อะ
จริง ทำไมอ่ะ เสื้อผ้าทำไมอ่ะ มันเหมือนแม่เหรอ
สีเดียวกันเป๊ะเลย
แล้วเราใส่ก่อนแล้วเราบอกเธอเมื่อเช้าว่าเธอมาใส่เสื้อสีเดียวกับเราทำไมเนี่ยฮะ เขาไม่คุณไทยร่มมานานมากเลยอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
หลายสิบปี
เบคอนเหมือนที่เราไว้โรยหน้าอันนู้นอันนี้เลยอ่ะ แต่ข้าวผัดซอสมะเขือเทศเยอะไปนิดนะดูดิฉ่ำมาก ข้าวผัดแฉะไปหน่อยนะคะ
อร่อยมั้ย
ข้าวผัดมันใช้มะเขือเทศเยอะคือไก่ไม่ต้องจิ้มซอสมะเขือเทศให้จิ้มข้าวแทน จริง แต่ว่ารสชาติเขาโอเคแต่มัน
ไม่ปริมาณข้าวดูน้อยยังไง
ไม่มากเท่าไหร่ ไม่แหละ
อ่ะ story ของร้านนี้คืออะไรคุณแม่ที่เราจะมา
ไม่มีสตอรี่
ไม่ใช่บอกว่าบ้านใหม่เราอะไอ้บ้านเขาเรียกว่าอุ้ยบ้านใหม่เก่าแล้วอะ
บ้านใหม่อยู่จนเก่าแล้ว4
4 ปีแล้วอะ
ปีแล้วเป็นบ้านเก่าแล้ว
ก็คือเราใช้บริการของร้านนี้เยอะมากชื่อภูซานิเนี่ยทั้งหมอนทั้งเบาะทั้งอะไรหลายๆอย่าง
ภูซานิ เอ้า เฮ้ยเดี๋ยวเขาเปลี่ยนร้านป่ะ เมื่อก่อนมัน
อ๋อมาฝั่งนู้นเอาเขาขยายป่ะ
อ๋อใช่
นี่ขยายร้านมาเหรอครับ
จ๋า
ใช่ไหมเมื่อก่อน
ใช่ไหม
ได้มันมีโซนนู้นกับนี้มันเหมือนตัว L อ่ะลูกค้าจะดูอะไร
อ๋อ
อ๋อดูเบาะครับ
เบาะ
เอาเบาะได้ค่ะเบาะ
มีตัวอื่นไหมคุณแม่
เขาบอกว่าอันนี้มันเป็นผ้าที่เอาไว้ทำเบาะโดยเฉพาะ
เขาจะแบ็คมาให้
มันจะมีเคลือบทั้งเล่มนี้
ทั้งเล่มเลย
มันก็มีลายอื่นอีกเยอะแยะนะป้าดูสิเพียบเลย
เลือกดูก่อนได้พวกนี้ก็ราคาต่างกันนิดนึงค่ะ
อ๋อ
490 อันนี้จะ460ก็ต่างกันหลักสิบ
เขาจะ
อาจจะไปละหลอด
คำนวณราคาจะคำนวณเป็นผ้าก่อนว่าใช้กี่หลา
อ๋อ
ใช่ค่ะลูกค้าเลือกผ้าก่อนได้เลย
เอ๊ะอันนี้คล้ายๆเหมือนที่เราเอาไปครั้งก่อนป่ะจำไม่ได้
ทำไม่ได้หรอก
หนึ่งสอง
เนี่ยก็ชัวร์ดีแบบเนี้ยนะ แต่อันนั้นสวยกว่าใช่ไหมมันดูมี
แต่ว่าอันนี้สวย
texture กว่า
อันนี้สวยจริง
มาเปิดมาเรื่อย
เนี่ยแล้วเป็นสีที่เธอต้องการพอดีเลย อันนี้จะเป็นสีอ่อน อันนี้จะหนาหน่อย
texture แบบนี้ป้าไม่ค่อยชอบมัน
มันขนป้าไม่ชอบ
ขนไป ป้าจะคัน
อันนี้จะเป็นแบบ luxury หน่อยแนวแวบๆ
เนาะ
อันนี้ดูบาง
อ๋อนี่ไงเนี่ยคุณแม่นี่ก็สวย
ไม่สวย
อันนี้คล้ายๆกับมูลี่บ้านเราเลย
หรอ
เนี่ยแนว เอาแต่ที่มันหยาบไปมันดูหยาบไป
มันดูเลอะอ่ะ มันดูเลอะนั่งแล้วมันไม่สบาย
อาจจะเหมาะไปทำมูลี่มากกว่า ม่านมวลพูดผิดม่านมวล
อันนี้เงา อันนี้สีน้ำเงินสีแดง อันนี้สีขาว
แบบเนี้ย
อันนั้นแหละอันนั้นแหละย้อนกลับมาถูกใจอันนั้นแหละ
นี่ไป เลือกเร็วเกินไปไหมคุณแม่
ไม่เร็วหรอกนี่ไงเอ้ยไม่ใช่อันไหน
อันนี้อ่ะ
ไม่ใช่ อันนี้ไงเล่าก็เราจิบไว้จิ้มไว้แล้ว
อ๋อ 27แล้วแบบเป็น PU ก็มีป่ะครับ
PU ก็มีค่ะ
PU ราคาถูกหรือแพงกว่าครับ
แพงกว่าค่ะ
แพงกว่า PU หลาประมาณเท่าไหร่ครับ
จะมี680ค่ะ680ประมาณนี้ใช่ถ้าพวกรุ่นผ้ามันจะอยู่ที่ลูกค้าเลือกจะ460ค่ะ อันนี้680
อ๋อแพงกว่าเยอะเลย
แต่ PU มันก็จะทนกว่านะ
แต่ว่ามันไม่ค่อยสวยป่ะ มันดูพลาสติก
PU มันเดี๋ยวนี้มันก็มี texture นะคุณแม่
เดี๋ยวเลย
เนี่ยมี texture เห็นเปล่า เนี่ย
แต่ถ้าเน้นนิ่มหน่อยจะนำเป็นผ้า
อันนี้น้องคำนวณยังว่าใช้กี่หลาครับ
4.5หลาค่ะ ถ้าเป็นรุ่นปกติปลอกอยู่ที่1,800เอ้ย2,820ไส้1,880ค่ะ
ถ้าแบบพี่เป็นเลือก PU จะราคาประมาณเท่าไหร่เอาคร่าวๆก่อน
คูณ2,000ออกจะ3,800ต่างกัน1,100ค่ะ
ว่าต่างกัน1,000คุณแม่อ้าวคุณแม่แอมหลับอ่ะ
ประมาณนี้
ง่วง
อันนี้ยังเป็น PU อยู่ไหมหรือไม่ใช่แล้ว
PVC ค่ะพวกนี้เป็น PVC หมดเลย
แต่พวกนี้มันซักได้อยู่แล้วใช่ไหม
ถอดซักได้ค่ะ
ของแม่ชอบผ้ามากกว่าใช่ไหม
ชอบผ้ามากกว่า
นะคะก็จะดู
ด้วยความสวย
ให้ความรู้สึกแบบ
ซอฟต์ค่ะ ไม่ของ
ให้ความรู้สึกแบบ
ผมมีกว่า
เออ
ขอลองคุณลูกค้าอย่าทำหกใช่ไหมอย่าทำเลอะ
ถ้าเลอะก็มาบอกเดี๋ยวจะรีบเช็ด
นั้น เป็นตัวนี้ก็ได้ครับตัว27เนี่ย
เมื่อกี้เนี้ยอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ย
ใช่ตัวนี้มันก็จะกันน้ำระดับหนึ่งค่ะ ลูกค้าก็ซับได้
หมอนไหมหมอน
ฟ้าอยากได้มากหมอนแต่ว่าราคามันก็แรงแบบหมอนเนี่ยมันดีไง
คือ
ราคาแรง
ถ้าวางหมอนเนี่ยให้เต็มพื้นที่เราอะ
ใช้เยอะมาก
แพงกว่าเบาะเยอะมากนะ
เดี๋ยวเอาไว้ให้มีลูกค้ามาเยอะๆแล้วจะซื้อหมอนไปให้ถ้ามีเหมือนกับมีรายได้เข้ามานะ ม
ตอนนี้ยังไม่คืนทุนเลยใช่ไหม
ี ใช่ตอนนี้ยังไม่คืนทุนเลย
เนี่ยดูหมอนเนี่ยถ้าวางหมอนเนี่ยมันต้องวางแบบว่า mix and
ไม่แมท
match
<laughs> มีเอ็นแมน
mix and match ไม่ได้เป็นแบบว่า texture มันนั้น texture แบบนี้พอป้ามีประสบการณ์เคยลองมาแล้วมันต้องวาง mix mix กันแบบนี้มันจะสวย ทั้งหมดเท่าไหร่ครับคุณแม่
ประมาณ20,000ใช่ไหม20,000
20,000เฮ้ยคุณแม่นี่ใกล้แล้วเหรอ
ใกล้คริสต์มาสนี่เขามีขายทอง
มีหิมะตกด้วยดิเห็นไหม เฮ้ยเมื่อวานวันนี้ในคาเฟ่เราน่ารักมากเลยนี่
เออ ไม่ พ่ นออกมาแล้วก็ให้พี่สาวมากวาด
ไม่มันต้องมีร่มรับแบบนี้ไงเห็นไหมแล้วมันก็ดูดกลับขึ้นไป
อ๋อมันดูดกลับขึ้นไป
ใช่สิไม่ดูดกลับใครจะมัน เก๋อ่ะ เอาไหม
เอาไปตั้งอุ้ยความสนน่ารักเลยอ่ะเนี่ย
เฮ้ยแม่ลงทุนให้เป็นแฟนแล้ว
แต่ร้านเราเปิดกลางวันนะมันติดไฟได้ไหม
เออน่ารัก
เฮ้ยเราชอบตัวนี้มากเลยตัวนี้น่ารัก
เออ
น่ารัก
นี่คนขายปะครับ
นี่เท่าไหร่คะนี่เท่าไหร่คะ2,600แล้วต้องเสียบปลั๊กใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ได้ชาร์จใช่ไหม
อ๋อต้องไว้นี่ก็ไว้ outdoor ไม่ได้
ตัวละ 2,000เลย
อ๋อ สวยจังเลยอ่ะ
แล้วไอ้นี่คือมันดูดกลับขึ้นไปใช่ไหมครับ แล้วฐานรองก็ต้องเป็นร่มแบบเนี้ยครับ
ใช่ค่ะ อันนี้จะขายไปทั้งเซต
เป็นเซ็ต อ๋อเป็นเซ็ตของมันเท่าไหร่คะนี่
โอ้ แล้ว
ถ้าเซตนี้อยู่ที่12,000ค่ะลูกค้า
ไม่เอาละ
12,000
ไม่ต้องลูกค้าไม่ต้อง
เฮ้ยตู้นี้ก็น่ารักคุณแม่เห็นปะ
นะ
ตู้แซนต้านี่เนี่ยน่ารัก
ไม่มีแต่ของน่ารักทั้งนั้นเลย
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับตู้นี้
อุ้ย
7,900น่ารักนะแบบนี้ มันดูด
โอ้พอเข้ามาแล้ว
7,900รวมไอ้นี่ด้วยไหมข้างบนด้วยไม่เกี่ยว
ไม่รู้ไม่เกี่ยว อ๋อ
คุณแม่
ลงทุน
ลดลงไปเรื่อยๆเหลือแค่กล่องเดียวไหมวางในคาเฟ่
แต่มีให้เลือกหลายแบบนะคะ
เดี๋ยวกลับมา
ขอบคุณค่ะเร็ว
ขอบคุณครับ
นี่กี่โมงแล้วเนี่ย4 โมงแล้ว
ผมมีของน่ารักนั้นเลยคุณแม่ดิ
อ๋อ
ไม่เคยเห็น เดี๋ยวไปอะไรต่อคุณแม่เร็ว
ไปซื้อจาน
ซื้อจานอะไรอีกอ่ะ
ซื้อแก้วกับถ้วยน้ำจิ้มสลัดไอ้ถ้วยน้ำสลัดอะไรอีกอ่ะ
นี่คุณแม่
อะไรคะ
ผิดทิศเห็นไหมผิดทิศจริงด้วย
อ๋อผิดทางผิดทาง
เป็นร้านจานที่อยู่ข้างเจเจ
หนาวมากเลยอ่ะ ร้านนี้ที่ไม่ยอมรับเงินโอนรับเงินสดเท่านั้น ชื่อร้านอะไรก็ไม่รู้ มาซื้อตั้งหลายครั้งแล้วไม่รู้เขาชื่อร้านอะไรชื่อร้านอะไร
ร้านจานข้างเจเจไง
โอ๊ยทำไมมันหนาว
แม่จะเดินเย็นหรือเดินร้อนถ้าเดินเย็นแบบนี้
เดินอะไรก็ได้ นี่ร้านนี้ถึงเลย
ต้องออกประตูให้ถูกต้องด้วยนะบอกไม่ถูกว่าประตูไหน
ประตูที่อยู่ใกล้ๆกับไปรษณีย์อ่ะ เอ้าทำไมวันนี้ดูเดินใกล้จัง
ก็เลือกออกประตูถูกไง ถ้าออกประตูผิดก็เดินไกลสิคะ
ปอมปาดัว โอ้ยนึกถึงเมื่อก่อนที่ปลาเลี้ยงเยอะแยะเลยนะ อ่ะแก้ว
แม่ไปพุ่งตัวไปแก้วนะปาไปถ้วยจิ้มเดี๋ยวต้องรีบไปรับน้องพิมพ์
เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่ 2 โหล เฮ้ย 2 โหลเยอะไปป่ะโหลเดียว
สองเลยเหรอ เออ แม่ไปดูแก้วป้าดูถ้วยน้ำสลัด เป็นเหมือนแบบแก้วกาแฟเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยน่ารักน่ารัก เป็นเหยือกนี่มันก็ พอได้นะ ใบละ40นี่ไงแก้วกาแฟ แต่มันต้องเป็นแบบเท่ๆเล็กๆไม่มีเลย
แก้วได้แล้ว1โหล
คือถ้วยใส่น้ำสลัดอ่ะป้าเลือกไว้อย่างหนึ่งคุณแม่แต่ไม่ก็ถูกใจมากคือเป็นเหยือกเล็กตรงนู้น
ไหน
แม่ลองสแกนดูดิมีไหม
เนี่ยเหรอไม่ชอบเลยโบราณ
เป็นเหยือกคนตรงนู้นตรงนู้นตรงกรอบอีก นี่
ใหญ่ไปไหม
ไม่ใหญ่คุณแม่ดูเดี๋ยวมันกี่ ml เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เหรอ
มีปริมาณไหม ไม่มีปริมาณ
เออ รู้ว่าใหญ่ไปอ่ะ
ถ้วยนี้เหมาะแต่ว่าเราเบื่อเพราะบ้านเราใช้มาหลายสิบปีแล้วเบื่อ
โหสวย แต่ว่าใช้ได้นะ
แต่ ใช้ได้แบบนี้ใช้ เอาไงดีอะ
ไซส์กำลังดีเลย
แบบนี้ก็ได้แต่มันจุดขาวไม่สวยเนาะไม่ชอบ
ไหน อ๋อมีขาวจุดดำนี่ไง ขาวจุดดำพี่อู๋ระวังไปชนเขา เอ๊ะเดี๋ยวนะ
ไม่ค่อยชอบหรอก
เนี่ย
จุดมันไม่ธรรมชาติไงคุณแม่ เหยือกเล็กอยู่นู้นคุณแม่เดินไป
ตรงนู้นมีไหม
นู่นเหยือกเล็ก
ปากมันแคบใช่ป่ะสมมุติคนอย่างน้องพิมพ์จะจิ้มมันจะจิ้มไม่ได้
เนี่ยทรงปักหมุด
เนี่ยป้าอ๋อมันมีจุด
มันมีลายหรือไปหาในเว็บจะมีไหม
มีแบบนั้นน่ะ
ป้าอยากได้แบบนี้แต่ไม่มีลายเก๋เลย
ใช่
นะป้าที่ป้า
แล้วมันคือมันต้องใหญ่กว่าไอ้ไซส์ที่เราใส่พวกพริกแห้งใช่ไหม แต่ว่ามันต้องไม่มีลายจุดงั้นเอาแค่นี้พอนะ รีบกลับไปเร็วต้องไปรับลูกแล้ว
คือเวลาลูกค้าแบบว่าสั่งน้ำเปล่าใช่ไหมแล้วก็ เราจะ
สั่งน้ำเปล่าเอาน้ำแข็งกี่แก้ว
น้ำแข็ง ของเราฟรีนะ
ใช่ฟรีไม่กี่ตังค์
ไม่ใช่คิดตังค์นะ เติมเท่าไหร่ไม่อั้นใช่ไหม
ใช่ทำได้
แล้วก็เราจะใส่เป็นแก้วแบบนี้แก้วแก้วใสอ่ะ หลังคือร้านเราเริ่มแปลงสภาพเป็นร้านอาหารไงเพราะฉะนั้นบางคนกินอาหารกับน้ำเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็เลยมีขาย แรกๆไม่ค่อยมีอาหารน่ะมันจะไม่มีใครสั่งน้ำเปล่าเท่าไหร่ แล้วก็น้ำแก้วเปล่าอะไรเงี้ยมันไม่จำเป็นต้องใช้เลยอ่ะเพราะว่าเขาก็จะสั่งเครื่องดื่มกาแฟอะไรกันใช่ป่ะแต่ตอนเนี้ยก็กลายเป็นว่าอ่ะสั่งน้ำเปล่ากินกับข้าวก่อนแล้วพอกินข้าวเสร็จเรียบร้อย
ฮะ
ไม่หมายถึงว่ากินข้าวแล้วกินน้ำเปล่า
อ๋อ
หมาย <laughs> พอกินเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยมาสั่งกาแฟหรือเครื่องดื่มทีหลัง
อืมแต่ถ้าใครกินข้าวไอ้กินอาหารกินน้ำเปล่าไม่สั่งเครื่องดื่มนี่คุณพลาดนะ
มื้ออาหารอะไรอย่างเงี้ย หมายเครื่องดื่มอร่อยใช่ไหม
อืม
ไอ้ส่วนมากเขาจะมาสั่งแบบตอนจะกลับอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนป้าก็เป็นนะคือเวลากินข้าวป้าจะไม่สั่งเครื่องดื่มแม่สังเกตไหม
เออป้าจะกินน้ำเปล่า
เพราะว่า เราสั่งเครื่องดื่มแบบอร่อยๆมากินร่วมกับข้าวมันจะทำให้มันเสียรสชาติอาหารไง
อย่างมากก็กินน้ำเปล่า
กินข้าวเสร็จถึงก็กินเครื่องดื่มถูกต้อง
เออขอโทษค่ะ
แล้ววันนี้ลาไปก่อนจบภารกิจเสร็จสิ้นภารกิจ
จอดรถที่ไหนอ่ะ
ได้บรรลุเป้าหมาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ